นี่เลี้ยงมาหาพ่อลูก เลี้ยงมา เลี้ยงมาพ่อมาเยี่ยมมากลูก มา เออ เอา เอาจับออกมาจับออกมาได้ไหมลูก มาเออเยี่ยม มาเออ เตะ ฮึบ ฮึบ โอ้ลุกขึ้นลูกไม่เจ็บไม่เจ็บ ลุกขึ้นเร็วๆลุกขึ้นเราไปจับลูกฟุตบอลมา โอเค เอาออกมาจากต้นแก้วมังกรก่อนลูก เอาออกมาเร็วจับออกมา เก่งมากลูก โอเค เตะ